สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วนในไลน์ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมทุกรายการเลยนะครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ อันนี้เป็นยี่สิบห้าศตวรรษครับผมนี่ นี่เป็นรายการที่หนึ่งนะครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมวันนี้ก็สององค์สี่ร้อยบาทนะครับผมมีมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับผมนี่จะเป็นรายการที่หนึ่งนะครับผม อ่าเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษครับผมนี่ นี่ครับรายการที่หนึ่งครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระซุ้มกอรายการที่สองครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นพระซุ้มกอครับผมรายการที่สองนะครับผมองค์นี้ นี่ครับอันนี้รายการที่สองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาหลังแบบรายการที่สามครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับผมรายการที่สามครับผมองค์นี้ นี่ครับ อันนี้รายการที่สามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จครับผมรายการที่สี่ครับผมนี่ เลี่ยมพร้อมใช้งานเลยนะครับผมองค์นี้เลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ นี่จะเป็นรายการที่สี่นะครับผมองค์นี้ นี่ครับ รายการที่สี่ครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้า อันนี้เป็นวัดกลางหรือเปล่า วัดกลางของคอยหรือเปล่าพี่เขาเลี่ยม แบบนี้มานะ เขาไม่มีพลาสติกข้างหน้านะ เนี่ยเขาเลี่ยมแต่ขอบอย่างเดียวเลยนะนี่ เนี่ยด้านหน้าด้านหลังไม่มีพลาสติกครอบมานะ เลี่ยมแบบว่าสไตล์วินเทจนะครับผม เนี่ยอันนี้เป็นรายการที่ห้า น่าจะเป็นทางวัดกลางนะพี่นะ วัดกลางของคอยนะพี่นะ เนี่ย เนี่ยเขาเลี่ยมแบบว่าไม่มีกระจกด้านหน้าด้านหลังเลยนะพี่นะ เขาเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังมาเลี่ยมแต่ขอบอย่างเดียว นี่ครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่ห้าครับผม อ่า ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่ลืมให้ดูด้านข้างนะพี่นะ เนี่ย เห็นอยู่นะพี่นะ ด้านข้าง แต่ก็เห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะ เขาเลี่ยมเปิด ให้เห็นด้านข้างเหมือนกันเนี่ย นี่ครับผม นี่เป็นรายการที่ห้าครับผม เลี่ยมแบบสไตล์วินเทจครับผมนี่ แล้วก็เป็นพระสมเด็จรายการที่หกครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่หกนะครับผม องค์นี้ ครับ อันนี้รายการที่หกครับผม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ด อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะพี่นะ อันนี้เป็นแบบสองหน้าเลยนะพี่นะ เนี่ย เป็นรายการที่เจ็ดครับผม องค์นี้ นี่ครับผมรายการที่เจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับ แล้วก็เป็นรายการที่แปด อันนี้เป็นชุดตะกรุดกับอ่าปิดตาหลวงปู่ยิ้มครับผมนี่ อ่าเป็นชุดตะกรุดกับปิดตาหลวงปู่ยิ้มครับผมเป็นรายการที่แปดนะครับผมนี่ ได้ไปเป็นชุดแบบนี้เลยนะพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับผมในจุดนี้ครับผมใน สองร้อยห้าสิบบาทได้ไปก็ไม่ต้องไปเลี่ยมเลยนะนะนี่เขาเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ได้ไปก็พร้อมใช้งานครับผมนี่เนื้อหาเหี่ยวๆย่นๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับผม นี่ก็เป็นหมายเลขแปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขเก้าอันนี้เป็นพระ อะไรนะพิมพ์วันทาครับผมนี่ หมายเลขเก้าผมเป็นพระพิมพ์วันทาครับผม อ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมสององค์สี่ร้อยบาทนะครับแต่ถ้าองค์เดียวก็สองร้อยห้าสิบบาทครับผมเก็บเงินปลายทางครับผมไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผม นี่เป็นหมายเลขเก้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบ อันนี้ นะเป็นหลวงปู่เผือก วัดสาลีโขใช่ไหม ผมอ่านถูกไหม ถ้าอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะพี่นะนี่เพิ่งก็ได้ อ่าเพิ่งจะเคยได้มานะพี่นะ แบบอย่างเงี้ยครับผม เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยครับผมเนี่ย เขาว่าเป็นหลวงปู่เผือกครับผมวัดสาลีโขหรืออะไรนี่แหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะพี่นะ เนี่ย เนี่ย นี่ครับผม เนี่ยแผ่นใหญ่เลยนะพี่นะแผ่นนี้แผ่นใหญ่เลย เนี่ย แผ่นใหญ่เลยครับผมนี่เป็นหมายเลขสิบครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ดอันนี้เป็นพระปิดตาครับผม นี่ เป็นพระปิดตาหมายเลขสิบเอ็ดครับผมนี่ครับ นี่ครับหมายเลขสิบเอ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นเข็มกัดหลวงพ่อเดิมครับผมหมายเลขสิบสองครับผมนี่เป็นเข็มกัดหลวงพ่อเดิมหมายเลขสิบสองพร้อมมีรอยจานด้านหลังด้วยนะพี่นะ เป็นเข็มกัดหลวงพ่อเดิมหมายเลขสิบสองครับผมนี่ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับผม นี่แล้วก็มีรอยจานด้านหลังด้วยนะพี่นะนี่ นี่ครับหมายเลขสิบสองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสาม อันนี้เป็นเหรียญรุ่นรวยไม่เลิกหลวงพ่อคูณครับผมนี่ หลวงพ่อคูณปีสามหกครับผม เป็นเหรียญรุ่นเออเป็นเหรียญรุ่นรวยเออรวยไม่เลิกครับผมนี่ ช่วงเช้าก็จะลิ้นพันหน่อยนะพี่นะต้องขออภัยด้วยครับผม นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับผมรุ่นรวยไม่เลิกครับผมนี่ นี่ครับผมต่อโค้ดชัดเจนครับผมนี่ รุ่นรวยไม่เลิกครับผมนี่ นี่ครับผม นะครับอาจจะเป็นหมายเลขสิบแปดครับผม ไอ้ไม่ใช่หมายเลขสิบแปดครับผมหมายเลขสิบสาม ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมหมายเลขสิบสามครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่ครับผมนี่ หมายเลขสิบสี่นี่เป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อคูณอ่ารุ่นพิเศษครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นพิเศษนะครับผมรุ่นเหรียญรุ่นนี้ครับผมนี่ นี่ครับในหมายเลขสิบสี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผม นี่อุดกิ่งแล้วก็ตอกหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับผมเป็นหมายเลขสิบห้าครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขสิบห้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็น อันนี้เขาเรียกเป็นพันนอนหรือเปล่านะเป็นพิมพ์แบบนี้หมายเลขสิบหกครับผมนี่ เป็นหมายเลขสิบหกนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผมหมายเลขสิบหกครับผมนะครับราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเจ็ด อันนี้เขาว่าเป็นเสือจิ๋วอ่าหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินครับผมเนี่ยเขาว่าเป็นเสือจิ๋วหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินแล้วก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะกะลาตาเดียวหรือเปล่านะพี่นะนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม เนี่ยแต่เขามีอ่าโค้ด วอทอนะครับผมเนี่ยเนี่ย เขาต่อโค้ดไปตรงนี้นะครับผม นี่เป็นเสือจิ๋วหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ นี่น่าจะเป็นกะลาตาเดียวหรือเปล่านะพี่นะผมก็ไม่มั่นใจแต่ผมดูว่าอันนี้มันเขาเลี่ยมเดิมเดิมมาจากวัดแบบนี้ครับผมยังไงก็ลองไปหาข้อมูลกันดูก่อนได้เลยนะพี่นะองค์นี้อ่า เผื่อพี่ท่านได้สนใจครับผมหมายเลขสิบเจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปด อันนี้เป็นสามปื้มครับผมนี่ หมายเลขสิบแปดเป็นสามปื้มครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นหมายเลขสิบแปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับต่อไปเป็นพระนางพญาหมายเลขสิบเก้าครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นพระนางพญาหมายเลขสิบเก้าครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขสิบเก้าผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับต่อไปเป็นพระลีลาหมายเลขที่ยี่สิบครับผม นี่ครับให้เป็นพระลีลาหมายเลขที่ยี่สิบครับผม ครับหมายเลขที่ยี่สิบครับผมราคา สองร้อยห้าสิบบาทครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมก็ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ